ไปกันที่พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการเปิดยุทธการ Task Force ปล่อยแถวตำรวจทหาร และเจ้าหน้าที่ปปส.ครับ รวมกว่า 250 นาย ปูพรมค้นจังหวัดสมุทรปราการ 31 จุด ระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดครับ นี่นะครับก็นะครับเป็นยุทธการที่น่าสนใจสำหรับการปูพรมค้น 31 จุด ณ เมืองปากน้ำนั่นเองครับพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยแถวทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 1 รวมกว่า 250 นายเข้าปิดล้อมตรวจภายใต้ยุทธการ Task Force ออกกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดนะครับในพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการดำเนินการค้นเป้าหมาย 31 จุดอย่างที่บอกพร้อมกันทั่วจังหวัดนะครับโดยมีพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการและข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยครับ จุดที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมก็คือการนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านภายในชุมชนราชประชาสมาสัยหมู่ที่ 7 ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการก่อนจับกุมนายสุรพงษ์นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาฟอกเงินและตรวจยึดเอกสารที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ยังจับกุมนางพรวรินทร์อายุ 40 ปีพร้อมด้วยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวน 1 กระบอกและจับกุมนายปริญญาอายุ 25 ปีพร้อมด้วยยาบ้า 198 เม็ดเบื้องต้นนะครับได้มีการแจ้งข้อหาจำหน่ายโดยมีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองครับ พลตำรวจโทสำราญกล่าวนะครับว่าสืบเนื่องจากนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามยาเสพติดจึงได้มีการสืบสวนขยายผลแล้วก็ติดตามนำมาสู่การดำเนินการตามโครงการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดทั้ง 215 เครือข่ายทั่วประเทศครับโดยมอบหมายให้ในแต่ละพื้นที่ดำเนินการระดมกวาดล้างห้วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 30 เมษายนนี้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของทางจังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการตรวจค้น 31 จุดนะครับซึ่งเป็นหมายจับในคดีสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน 14 หมายมีหมายจับผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน 2 หมายนะครับรวมไปถึงยังมีหมายจับคดีร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดอีก 3 หมายด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีการแถลงผลการระดมกวาดล้างอีกครั้งอย่างเป็นทางการหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะก็ยังคงสกัดจับกุมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเรื่องของการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดด้วยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีการปูพรมนะคะตรวจค้นไปถึง31จุดแล้วก็ต้องบอกว่าใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมากเลยนะคะรอบนี้เนี่ยจำนวนเยอะเลยทีเดียวประมาณ250นายด้วยกันก็เป็นความร่วมมือกันนะคะกับหลากหลายหน่วยงานด้วยกันคุณอั้นในรอบนี้นะคะสำหรับ
ครับ อืม
ในพื้นที่ของสมุทรปราการเองเนี่ยก็มีหลายเขาเรียกว่าหลายพื้นที่หลายเขตหลายอำเภอหลายชุมชนนะคะที่บางทีเขาบอกว่าก็มีเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วยกลุ่มวัยรุ่นก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ครับ ฮะเนี่ยฮะก็เป็นแต่ละท้องที่นะครับเป็นโรงพักสภ.สำโรงเหนือนะครับแล้วก็อาจจะมีในพื้นที่เขตอำเภออื่นๆนี่นะครับคือเป็นปฏิบัติการที่ตรวจค้น
อืม ค่ะ อืม
31 จุดทั่วทั้งจังหวัดเมืองปากน้ำนั่นก็คือจังหวัดสมุทรปราการพูดถึงนโยบายของท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรก่อนหน้าที่ท่านจะขึ้นมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนเราก็จะได้เห็นภารกิจของท่านก็คือนะครับลุยปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงอาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยท่านก็ทำหน้าที่รักษาราชการแทนผบ.ตร.ก็ดูภาพรวมแต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของนะครับสายงานอาชญากรรมในการที่จะเดินหน้ากวาดล้างนะครับอาชญากรรมทุกรูปแบบและก็รวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดยาเสพติดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยร้ายนะครับต่อสังคมไทยแล้วก็ในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เกรงว่านะครับจะมีการกระจายยาเสพติดมาสู่ในพื้นที่ชั้นในโดยเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดแถบปริมณฑลอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับก็เป็นการปูพรมแล้วก็กวาดล้างนะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญแล้วก็มีนะครับแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะรวมไปถึงพี่น้องชาวมอญด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันเดี๋ยวนะฮะไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีนะฮะงานสงกรานต์พระประแดงนะครับหรือว่างานวันไหลที่นะครับพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการด้วยเขาก็จะจัดขึ้นนะครับเป็นเทศกาลสงกรานต์ของชาวมอญนั่นแหละนะฮะมีมากันค่อนข้างยาวนานแล้วปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะจัดกัน3วันนะครับก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
19 20 แล้วก็ 21 เมษายนนั่นเองครับก็การลงพื้นที่ปูพรมตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดแล้วก็อาชญากรรมในครั้งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้นะครับเมืองปากน้ำโดยภาพรวมเนี่ยน่าอยู่แล้วก็สงบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ